มีคำถามค่ะ มีคนเคยบอกว่า เอ๊ะทำไมเสียงบก.ดุจังเลยอ่ะ ดุจริงๆหรือเปล่า แล้วไปทริปด้วยจะสนุกไหมเนี่ย
เสียงผมดุเหรอ โอ้งี้ต้องเปลี่ยนเสียงแล้วสวัสดีค่ะบก.วิเชษฐ์พูดนะคะ วันนี้เป็นกระเทยค่ะโอ้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสียงคือบุคลิกภาพผมเป็นแบบนี้เหมือนอาจารย์วีระธีรพัฒน์ นะครับผมบุคลิกภาพก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่ได้ไปเปรียบเปรยกับอาจารย์เขานะครับคือผมบุคลิกกับอาจารย์วีระเนี่ยจะคล้ายๆกันพูดเร็วนะครับพูดเร็วแล้วก็เวลาพูดโต้ตอบเนี่ยชอบเร็วนะครับพิธีกรร่วมบางทียังพูดไม่จบแล้ว ว่าผมชอบใจอาจารย์วีระธีรพัฒน์เลยประมาณนี้นะครับถามว่าผมดุไหม ก็แล้วแต่คนมองนะครับผมมองว่าตัวผมเองไม่ดุคนที่ใกล้ชิดผมและเข้าใจผมเขาจะรู้ว่าผมจริงๆแล้วเนี่ยก็ตลกเรื่อยๆนะครับในครอบครัวผมก็ตลกนะตลกมีอยู่2อย่างนะตลกมืออาชีพและอยู่ที่บ้านไม่ตลกแต่ผมนี่อยู่ที่บ้านตลกด้วยนะครับผมเป็นคนชอบเล่นตลก นะฮะประมาณนี้นะก็บางอย่างในการจัดคาราวานมันก็ต้องเสียงดังฟังชัดนะครับยิ่งจัดออฟโรดในป่าด้วยแล้วเนี่ยมาอีกหน่อยนะคะคุณพี่ใกล้อีกนิดนะคะจะออกจากหล่มได้แล้วครับมันยังไม่ได้เลย ผ่านไป1ชั่วโมงคุณพี่ลองอีกนิดนึงจะได้ครบ2ชั่วโมงนะคะไม่ได้นะครับไม่ไปสักทีนึงเลยนะครับมันก็ต้อง ใช้เสียงที่ดุดันมาเลยครับมาเลยครับไปไปปุ๊บอย่างเงี้ยในป่าผ่านหมดใครที่เคยร่วมคาราวานในประเทศกับผมพวกออฟโรดรู้ดีนะครับผม จริงๆผมก็ไม่อยากบอกหรอกนะอยากจะหุบปากเงียบปุ๊บ ถ่ายแต่คลิปอย่างเดียว แต่มันไม่ขึ้นสักทีอ่ะเวลาจะกินข้าวเวลาจะเข้าโรงแรมมันก็มาแล้วนะครับจะให้เขาเย่อไปเล่นๆ2ชั่วโมงมันก็ดูโหดร้ายเกินไปนะครับก็ต้องไปบอกนะฮะ ตอนนี้ในคาราวานต่างประเทศเนี่ยนะครับโอ้ความชัดเจนมันก็ต้องมีหลายอย่างนะครับเรื่องระเบียบวินัยนะผมก็ต้องเข้มหน่อยผมก็ต้องบอกหน่อยนะครับ1 8 โมงเช้าล้อหมุนนะครับเดินทาง ผมเคยเจอนะครับที่เรื่องเล่าคาราวานนัดกัน8 โมงเช้า10 โมงยังไม่ได้เดินทางเลยครับเพราะอะไร คนไม่มีระเบียบวินัย9 โมงเพิ่งตื่นลงมากินข้าวอย่างนี้ก็เละเทะเลยไม่ได้นะครับผมทำคาราวานอย่างนั้นไม่ได้คืออย่างนั้นถ้าเละเทะคาราวานปล่อยกันอย่างนั้นคนที่เขาตื่นแต่ตี 4 ตี 5เขาต้องทำยังไงระเบียบวินัยต้องมีนะครับการคุมจราจรคาราวานต้องมีนะครับคุณคิดดูนะครับนำคาราวานไปในต่างประเทศถ้าคนไม่มีระเบียบวินัย แล้วก็คุมคาราวานไม่ได้คาราวานเละเทะเลยนะครับเละเทะแล้วก็ เดินทางร่วมกันลำบากนะครับไหนจะเรื่อง โอ้มันมีหลายเรื่องนะบนเส้นทางคาราวานเนี่ยนะครับเดินทางคุณคิดดูเลยครับคนไม่รู้จักกันมาเจอกันอยู่ประมาณสัก 20-30 คนแล้วให้มาอยู่ร่วมกัน7 วัน 8 วัน 9 วัน 10 วัน 11 วัน 20 วันมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ต้องมีการคุยนะให้มันชัดเจนก่อนกฎกติกาที่จะอยู่ร่วมกัน21 วันนี้ต้องทำยังไง11 วันนี้จะต้องทำยังไงนะครับ ปรามไปถึงว่า ทุกคนมีนิสัยใจคอยังไงเอาออกมาใช้ครึ่งหนึ่ง นะครับอย่าเพิ่งเอาออกมาหมดอย่าเอาตัวตนของตัวเองออกมาหมดนะครับเอาออกมาหมดไม่ได้นะครับบางคนฝ่ายตรงข้ามหรือว่าคนผู้ที่ร่วมก๊วนร่วมทริปเขาอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะผมก็เป็นศูนย์รวมเวลามีปัญหาอะไรเขาไม่ไปคุยกันโดยตรงเขาก็ต้องมาบอกผม นะ เพราะฉะนั้นความชัดเจนในการบอกการจราจรเข้าเมืองอีกนะครับ สี่แยกแป๊บซี่เลี้ยวขวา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 ย้ำหลายครั้งนะครับแล้วก็ต้องมีการคุยกันว่ากรุณาอย่าคุยกันในรถนะครับเพราะว่าเวลาเข้าเมืองแล้วเนี่ย เดี๋ยวท่านจะหลงนะครับแต่เดี๋ยวนี้สบายขึ้นแล้วเรามี GPS นะครับเรามี GPS เราก็ใช้ GPS ในการบอกไปว่าโอเคอย่างนี้คือสำรองไว้แล้วก็ยังไงก็ขับนำทางกันไปหลากหลายครับคาราวานนะฮะเอาเป็นว่าสไตล์ผมถามว่าผมดุไหมผมไม่ดุนะครับผมไม่ดุนะครับแต่เสียงผมต้องหนักแน่น นะฮะเสียงผมต้องหนักแน่นในการพูดคุย ประมาณนี้ก็ สำหรับคนที่อาจจะมองแล้วมันไม่ถูกชะตาอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นกรรมเก่าร่วมกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าผมสไตล์ผมก็อย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์วีระธีรพัฒน์มี FC ท่านหนึ่งไม่ใช่ FC ของเขาหรอก อาจารย์น่าจะพูดอย่างนี้ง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 ี้ผมฟังกันนะอาจารย์พูดก็ผมเป็นของผมอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหถ้าฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง ผมนี่หัวเราะกากเลยนะครับว่า ลักษณะมันคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค นะครับ